พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงพ่อหนุนด้วยความเคารพอย่างสูงสุด ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ตั้งจิตน้อมใจ ละอดีตวางอนาคต อยู่ในปัจจุบันธรรม ถึงคุณแห่งพระรัตนตรัย คุณแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากล ในปฐมมงคลนี้ เพื่อความบริสุทธิ์สมบูรณ์พร้อม ด้วยคุณธรรมศีลธรรมอันบริสุทธิ์ เปรียบประดุจดังพื้นแผ่นดิน นาบุญที่จะรองรับการเจริญเติบโต ของพืชพันธุ์ธัญญาหารฉันใด เพราะฉะนั้นศีลนั้นจึงเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ เป็นปฐมแห่งบุญบารมีทั้งปวง ขอเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบ พร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐาน สมาทานศีลห้าประการตามที่ข้าพเจ้าจะได้ทำทุกท่านกล่าวพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ทุกท่านตั้งจิตน้อมใจถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันมีองค์สมเด็จพระปฐมพุทธเจ้า เป็นประธาน พระรัตนตรัย โดยมีองค์หลวงพ่อหนุนเป็นองค์แทนแห่งพระรัตนตรัยในการให้ศีลกับพวกเราทุกท่านสมาทานศีลพร้อมกันนะครับ มะยัง
พันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะติสรเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทาติสรเนนะสหะ
ปัญจศีลานิยาจามะติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะติสรเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะ
โดยเจตนาและอาจนาโดยภาษาคำศัพท์ไม่ผิดหวังเด้อก่อนอื่นก็นอบน้อมในพระพุทธเจ้าเขาคิดว่าเราไปกราบในพระพักตร์ของพระพุทธองค์ที่เป็นกายทิพย์ในพระนิพพานวิมานสถานที่อันตรการตากว้างไกลมีเท่าไหร่ขอดวงจิตของข้าพเจ้าไปบอกหน้าพักแล้วก็ที่อื่นใดไม่มีสำหรับเราเรียกว่าไตรสรณคมเป็นที่พึ่งสมทานศีลห้าต่อไปตามระดับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมมนังนิฏฐิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐา นาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สิเรนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สิเรนะนิพุติงยันติตัสมา สีรังวิโสทะเย
สาธุ
หยุดก่อนรอก่อน